สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินแบ่งขายสวยที่สุดในโคราชวิวเขายายเที่ยงมานำเสนอครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นการเดินทางไปที่ดินแปลงนี้ครับ บริเวณถนนเส้นนี้จะเป็นถนนมิตรภาพสายสองนะครับ ด้านขวานะครับจะเป็นเขายายเที่ยงมองเห็นกังหันลมชัดเจนนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นจุดชมวิวเขื่อนลำตะคองที่สวยมากๆเลยทีเดียวครับ สำหรับที่ดินของเราครับ ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ จะเลี้ยวซ้ายบริเวณบ้านคลองไผ่ตรงบริเวณนี้เลยครับ การเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับ และจะมีวิวเขาตลอดทางเลยครับ บรรยากาศดีแล้วก็วิวเขาสวยตลอดทางเลยทีเดียวครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะผ่านสกายวอล์กด้วยนะครับ อนาคตจะมีสกายวอล์กอยู่ตรงบริเวณเขาเขื่อนลั่นนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะมีขึ้นอีกหนึ่งจุดของจังหวัดนครราชสีมาของเราด้วยนะครับผม ตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นหมู่บ้านแหล่งชุมชน หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกบ้านคลองไผ่นะครับ บริเวณตรงนี้จะมีตลาดสดทุกวันเลยครับ ส่วนตลาดนัดนะครับ จะมีวันจันทร์และวันเสาร์นะครับผม และตรงบริเวณนี้จะเป็นสถานีรถไฟบ้านคลองไผ่นะครับ สามารถขึ้นจากกรุงเทพและลงบริเวณสถานีบ้านคลองไผ่ห่างจากที่ดินประมาณเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ ถัดจากหมู่บ้านคลองไผ่มานะครับ เราก็จะเดินทางผ่านเขาพริกครับ จากเขาพริกนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะลงจากถนนลาดยางเส้นนี้ครับ เพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นครับ ถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ สามารถเชื่อมออกไปหาวิทยาลัยเกษตรสีคิ้ว และออกไปถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง สีคิ้วชัยภูมิได้ครับ และตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นที่ดินแล้วนะครับ เป็นภาพมุมสูงของแปลงที่ดินนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีอยู่ สาม โซน โซน A โซน B โซน C นะครับ โซน A แถวที่หนึ่ง โซน B แถวที่สอง โซน C แถวที่สาม นะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่ได้แบ่งขาย หนึ่ง ไร่ต่อ หนึ่ง แปลงนะครับ จะมีอยู่ สาม แปลงครับที่เนื้อที่มากกว่า หนึ่ง ไร่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับผม ตรงบริเวณนี้จะเป็นทางสาธารณประโยชน์กว้าง หก เมตรครับ เป็นถนนหินคลุกครับ และที่ดินแปลงนี้จะมีไฟฟ้ามีประปานะครับ เจ้าของที่กำลังยื่นขอขยายเขตไฟฟ้ามาให้นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับแมนว่าเป็นพื้นที่ที่สวยมากเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีวิวเขาล้อมรอบเลยครับแล้วก็ใกล้กับที่ดินนะครับจะเป็นจุดชมวิวเขายายเที่ยงนะครับยืนมองจากบริเวณแปลงที่ดินนะครับจะเห็นกังหันลมได้อย่างชัดเจนเลยครับเขายายเที่ยงนะครับสวยมากเลยทีเดียวแต่ว่าแมนนะครับไม่ได้ถ่ายบรรยากาศวิวเขายายเที่ยงมาให้ชมนะครับเพราะว่าแมนอยากให้ทุกท่านนะครับได้มารับชมความสวยงามของเขายายเที่ยงด้วยตัวของท่านเองนะครับผม ถ้าท่านใดที่ได้มาเที่ยวโคราชแล้วนะครับมารับชมบรรยากาศเขายายเที่ยงแล้วถูกใจนะครับอยากจะมาอยู่โคราชนะครับอยากจะมาอยู่ใกล้เขายายเที่ยงครับแมนก็แนะนำที่ดินแปลงนี้เลยครับแปลงที่แมนได้รีวิวขายนะครับผมเนื้อที่ตั้งหนึ่งไร่นะครับผมเจ้าของที่ได้ร้องขายในราคาถูกๆเพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อไร่เลยครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับปราศจากมลพิษใดๆเลยครับแล้วก็ไม่แออัดไม่วุ่นวายปราศจากอุทกภัยต่างๆนะครับเช่นแผ่นดินไหวน้ำท่วมนะครับผมน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้จะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรเลยทีเดียวครับค่อนข้างที่จะสูงมากเลยครับแล้วก็สูงค่อนข้างที่จะเท่าอำเภอปากช่องของจังหวัดนครราชสีมาเลยครับ ถ้าหากท่านใดครับที่ชื่นชอบและสนใจนะครับอยากมารับชมที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ครับชื่อคุณหมีนะครับผมเป็นคนที่ดูแลที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถติดต่อคุณหมีได้เลยนะครับผมรายละเอียดต่างๆสามารถคุยกับคุณหมีได้เลยครับหรือว่าอยากจะขอ location ก่อนขอรายละเอียดเบื้องต้นก่อนก็สามารถติดต่อสอบถามแมนได้ครับตามเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ และตรงบริเวณนี้ครับคือจุดชมวิวเขื่อนลำตะคองนะครับผมแมนได้เก็บภาพบรรยากาศเขื่อนลำตะคองมาให้ชมด้วยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับสามารถมาถ่ายรูปนะครับมีความสวยไม่แพ้กับเขายายเที่ยงเช่นกันนะครับแต่ว่าแมนชื่นชมเขายายเที่ยงมากกว่าครับเพราะว่าเขายายเที่ยงสวยมากๆเลยทีเดียวครับตรงบริเวณนี้นะครับสามารถมาถ่ายรูปนะครับมาเช็คอินหรือว่ามารับประทานอาหารนะครับก่อนเดินทางไปจังหวัดต่างๆได้นะครับผม สำหรับเขื่อนลำตะคองนะครับต้องเดินทางมาตามถนนมิตรภาพสายสองนะครับถ้าขึ้นมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก นะครับสาย เอ็ม หก จะไม่ลงบริเวณตรงนี้ครับสาย เอ็ม หก นะครับจะมีจุดลงอยู่ที่อำเภอปากช่องอำเภอสีคิ้วแล้วก็อำเภอขามทะเลสอเลยครับ สำหรับในอนาคตครับจะมีสกายวอล์กอยู่ตรงบริเวณจุดเขาเขื่อนลั่นนะครับ และสกายวอล์กตรงบริเวณนี้ครับเขาจะมีโครงการทำยื่นออกมานะครับในอ่างเก็บน้ำลำตะคองเพื่อเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยที่สุดด้วยนะครับในจังหวัดนครราชสีมาในอนาคตต่อไปครับ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงจุดหลักๆของที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้หมู่บ้าน สอง กิโลเมตรครับ วิทยาลัยเกษตรสีคิ้ว สองจุดห้า กิโลเมตร สนามกอล์ฟพาโนรามา เจ็ด กิโลเมตรครับ แล้วก็จะใกล้เขาพริก เขาสะเดา เขาเขื่อนลั่นนะครับ อ่างเก็บน้ำลำตะคองตั้งแต่ เจ็ด กิโลเมตร ถึง สิบสาม กิโลเมตรครับผม และที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากจุดขาขึ้นขาลงมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก นะครับ บริเวณตัวอำเภอสีคิ้วนะครับ เพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรครับ ถ้าขึ้นมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก นะครับ จะเลยที่ดินแปลงนี้ไปครับ วิ่งย้อนกลับมาประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ถึงแปลงที่ดินครับ ที่ดินแปลงนี้จะห่างจากเขายายเที่ยง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร เขาใหญ่ปากช่อง สี่สิบสาม กิโลเมตร หรือว่าจะเป็นตัวเมืองโคราชนะครับ สี่สิบสาม กิโลเมตรครับ สำหรับกรุงเทพมหานครนะครับ ห่างเพียงแค่ สองร้อยสิบ เมตรครับ การเดินทางเพียงแค่ สอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ จะถึงที่ดินแปลงนี้ สำหรับที่ตั้งที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่หมู่ที่ สาม บ้านใหม่สำโรง ตำบลราชบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ